ครับ สวัสดีครับผม มาพบกับเฮียโชติพากินพาเที่ยวเหมือนเดิมครับผม มาออกกำลังกายกันนะ ก็ กลิ้งล้อเหมือนเดิมครับผมนะครับออกกำลังกายทุกวันก็สุขภาพแข็งแรงนะครับ ก็ วันนี้ก็จะเอา3เซตเหมือนเดิมครับผมเซตละ10นะครับผมนะครับ ถ้ายังมีกำลังอยู่ก็จะเอาเป็น4เซตนะครับ ก็จะกลิ้งเพิ่มให้อีกเซตหนึ่ง เริ่มเลย เซตที่1 10 ครั้งครับผม พัก5 วินาที นะมันจะกระชับช่วงไหล่ช่วงแขนช่วงคอนะครับแล้วก็หน้าท้องก็จะชับขึ้นเรื่อยๆแต่ต้องเล่นสม่ำเสมอทุกวันนะครับ ก็หน้าขาก็แข็งแรงนะครับด้านหลังก็ช่วยได้เยอะครับผม โอเคต่อเซตที่2นะครับผมนะครับ10 ครั้งนะครับ เซตที่2ครบแล้ว10 ครั้ง โอ้กระดูกดังปึ๊ดเลย พัก5 วินาที4เซตน่าจะได้ครับผมเซตละ10 ครั้ง หรืออาจจะเพิ่มอีกก็ได้เป็น5เซต50 ครั้งนะครับลองทำดูนะครับ ผมก็จะเพิ่มอย่างนี้ครับถ้าเราแข็งแรงเราก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับแบบนี้นะครับ ขยับขึ้น เป็น2 3เซต4เซต5เซตแบบนี้หรือจะเพิ่มจำนวนเซตหนึ่ง30-40 ครั้งได้หมดครับ ครับเซตที่3ครบแล้วครับ10 ครั้ง3เซต เดี๋ยวจะเพิ่มอีก2เซตนะครับผมนะครับยังมีกำลังอยู่ก็เล่นได้ก็จะเล่นให้ดูครับผมนะครับเราสามารถเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆได้ถ้าเราเล่น แข็งแรงแล้วนะครับ ครับต่อเลยครับเซตที่4 10 ครั้งเซตที่ 4 ครบแล้ว มันก็เหมือนจะไม่ง่ายนะแต่บางทีมาเล่นถ้าเราไม่แข็งแรงก็ จะเล่นยากกันครับ นี่อีกหน่อยก็จะลงเรื่อยๆครับนะครับ พักสัก5 วิครับผมเดี๋ยวจะให้แถมอีกเซตหนึ่งเป็น5 เซตแล้วกันครับ50 ครั้งวันนี้ นะครับ ลูกกิ้ง เล่นพื้นที่แคบๆไม่ต้องกว้างก็ได้ครับ พื้นที่ไม่กว้างก็ออกกำลังกายได้สำหรับกลิ้งล้อนะครับ โอเค ต่อเลยครับผมเซตที่5 10 ครั้ง โอเคครบแล้วครับผม10 ครั้งก็ได้ทั้งหมด5 เซต5 เซตนะครับ ได้เหงื่อออกดีนะ ตึงมาเลยครับตึง พอเราเล่นได้แข็งแรงขึ้นเรื่อยๆมันก็เราจะเพิ่มจำนวนขึ้นได้เรื่อยๆครับก็จะ ไม่เหนื่อยนะครับพื้นที่เล่นได้หมดนะแคบๆนะครับ ลูกกลิ้งก็จะมีไซส์หลายไซส์นะครับผม6 นิ้ว8 นิ้ว10 นิ้วก็มีนะครับตาม สัดส่วนของคนนะครับน้ำหนักมากน้ำหนักน้อยนะครับก็เลือกดูนะครับผมโอเคครับผมค่อยพบกันคลิปต่อไปครับผมขอบคุณครับ